Fucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that bitches on my line, and you know they
โอเคฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ด้วยการขี่สกูปปี้นะครับไปที่ศูนย์ Yamaha Rider Club โคราชนะครับวันนี้มีการ test รถ นะฮะของ Yamaha ซึ่ง ตอนเนี้ย โอ้รถแซงไม่ไปเลยเว้ยรถบิดไม่ไปเลยเว้ย ตอนเนี้ยใกล้ถึงแล้วนะครับผม <laughs> ใช้เวลาประมาณ15นาที ขี่ยังไง15นาทีถึงวะ แปลกใจตัวเองเหมือนกัน เราใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวตะเลิด เดี๋ยวเลย เฮ้ยเลยจริงด้วยสัตว์ จอด ฝั่งนี้ เฮ้ย ถุงมือเขียว หวีแมวรถมาฝนตกแน่เลย โอเคเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันนะจ๊ะ สุดยอด โอ้ คิดถึงจังเลย R7 ทีแม็กโคตรแรงเลยว่ะ ตามทีแม็กไม่ทัน เราได้ test R7 ไปแล้วรอบหนึ่งนะได้เอามาขี่ประมาณ1 วันเต็มๆก็ไม่รู้จะขี่จะทำอะไรวันนี้ก็มีให้ test เราก็เลยแบบอยาก test นะจะแบบคิดถึง feel รถยามาฮ่าอย่างเงี้ย เผื่อยามาฮ่าเขาจะจ้างผมไป test รถรุ่นใหม่ๆบ้าง <laughs> ผมบอกเลยนะผมขี่มาหมดเกือบทุกรุ่นแล้วนะยกเว้นแต่พวก touring พวก รถแนว พูดไงดีอะ รถแนวเล็กๆอะนะ แต่ก็สามารถนำข้อมูลมาพูดได้นะครับเพราะว่าได้ลองมาเกือบจะหมดทุกรุ่นแล้ว ที่เคยขี่มา Engine brake แม่งเฉื่อยดีมาก ขนาดอยู่เกียร์2ตึงๆยังเข้าโค้งดีเลยอ่ะ <laughs> บอกเลยนะ R1 อ่ะถ้าใครขี่ รถไม่เก่งอ่ะแล้วมาขี่ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะกว่าจะปรับตัวยากนะบอกไว้ก่อน โอ้ยหินกระเด็นใส่ พี่แอลพาขี่แบบ ชิลนะแต่กูขี่ตามไม่ทันงงตัวเองเหมือนกัน <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย GSX ว่ะ ต้นขี่โคตรดีอ่ะ R7 มันต้องขี่ลากเกียร์นะ R7 อ่ะถ้าอยากได้ให้มันออกไปเยอะ อ้าวนึกว่าเข้าทางนี้ เมื่อยว่ะไม่ได้ขี่นาน โอ้โหพลิกเบอร์พลิกเบอร์พลิกเบอร์มาก <laughs> โอ้อยากขี่ทีแม็กจังวะทีแม็กน่าขี่มาก ถ้าขี่ก็น่าจะโดนป้ายยาแหละดูออกแบบรถมันนิ่มมากนะ แต่รถมันขี่สบายอ่ะทีแม็กอ่ะ อยากได้มากเลย อยากได้ทีแม็ก เล่นรถออโต้ก็ดีอย่างหนึ่งนะ <laughs> เออ โอ้โชว์หลังนะกู <laughs> โชว์พุงโชว์พุง <laughs> บอกเลยนะถ้าเคย test R7 ที่เป็นใส่ท่อมาแล้ว ถ้า R7 ใส่ quickshifter กับใส่ท่อแล้วแบบ บอกเลยโคตรเอาอ่ะ มันเป็นรถที่ขี่สนุกขึ้นมาเลยนะ มันเปียก <laughs> มันดีดไม่ขึ้น <laughs> ครับเทโค้งแบบโมโตอเมริกา โอ้โห เฮ้ย 160แล้ว เอาวันหายว่ะ เอาวันหาย โคตรมันเลยเว้ย โอ้ yeah bitch โคตรโคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะ <laughs> ถ้าสมมติกูขี่รถมาเร็วๆแล้วตำรวจก็เห็นกูขี่รถเร็วเขาจะ ทางหลวงเขาจะขับตามไหมวะ ผมว่าเตะ quickshifter น่าเสียงตุ้มตุ้มว่ะไม่ใช่แบบ ตึบตึบอะพูดผิดพูดผิดตุ้มตุ้มอะไรวะตุ้มตุ้มมัน change เกียร์ ถ้าคนขี่R1จะรู้นะว่าเสียง quickshifter ท่อเดิมมันเป็นยังไง มันจะตึบๆนะครับเวลาเตะ ถ้าเป็นคันนี้ก็น่าจะใส่ quickshifter ก็น่าจะเสียงเดียวกันอะเวลากระแทกคันเร่งแล้วเข้าไอ้นี่ โอ้ถือว่าขี่ไวมากเลยนะหมายถึงว่าแป๊บๆจะถึงศูนย์ละ ขี่ไวมากเลย วันนี้พี่แอลพาเปิดประสบการณ์เต็มที่ครับทุกคน <laughs> เสียดายโค้งนี้มากเลย จริงๆมันต้องได้เล่นแล้วนะ สติ สติเท่านั้น ถ้าเจอรถออกมาตัดหน้าอย่างงี้ วิเคราะห์เลยว่าห้ามกำคาดเด็ดขาด เฮ้ย R1 กูอยู่ไหนวะเนี่ย R1 ยังไม่มาเลย R1 ขี่ชิวโพด R1 ขี่ชิวโพด <laughs> โอ้ยบอกเลยนะถ้าผมได้ขี่ R1 นะ บอกเลยได้หมดอ่ะ ได้หมดเลยอ่ะ โหดอย่างเดียว R1 เป็นรถที่ขี่โคตรมัน เพราะว่าคนที่ผมเข้าใจอยู่เพราะว่าคนที่ขี่ R1 นะ รถมันใหญ่รถมันหนักเวลาเอ็นโค้งมันก็พับ เวลาไอ้นี่มันก็น่ากลัว ไอ้เนี่ยผมเข้าใจอยู่สำหรับ R1 อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนมือใหม่มาขี่มันจะไม่คุ้นชินกับรถเลยสักนิดเลยนะครับ ผมพูดได้เลยเพราะว่าผมก็คนหนึ่งแหละที่พอมาขี่ R1 ก็รู้สึกไม่คุ้นชินมากนะกับ รูปลักษณ์ของรถแล้วก็ ท่านั่งแล้วก็พวก ยางพวกอะไรพวกเนี้ยน้ำหนักรถอ่ะมันไม่ชินเลยนะ ถ้ามีคนเป็นเหมือนผมบ้างแหละเฮ้ยแต่ T-Max สีนี้สวยว่ะ T-Max สีแดงเฮียสวยมาก ตอนแรกไม่เห็นรูปลักษณ์รถนะเพิ่งเห็นเพราะว่าพี่หนุ่ยรถบอกเพิ่งเข้านะ T-Max สวยมาก โหรถไฟท้ายแม่งยังรออ่ะ เออ รถผมใส่กระจกมาดิ เฮ้ย ตกใจ ต้องไปดู T-Max ในศูนย์ละว่าเป็นยังไง อาวันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย <laughs> อาวันขี่ชิวเกิน โอ้ปวดข้อมือเลยว่ะเมื่อกี้เปิดคันเร่งแรงไปหน่อย <laughs> เจ็บ <laughs> He's a broken hand. <laughs>
นะครับ อาเจ็ด วุฒินาถอาวันนะครับ แต่งตัวนะครับ ที่สั่งอาเจ็ด
ขี่สนุกมาก
อาวันสนุกอ่ะ
ติดใจ
ติดใจ
ที่ชอบ T-Max อะ T-Max สีสวยมากเลย
ไปขี่ไล่มาเที่ยวขับคันนี้
ฮะ
ชอบกล้องพี่ว่ะ
สีมัน
สีมันสดดีอ่ะ
สีมันสดอะ แต่บางทีถ่ายรูปอะสีไม่ดีเลยนะแต่บางทีแต่ถ่ายวิดีโออะสีมันดี
อาเจ็ดตามอาวันหรืออาวันตามอาเจ็ดนี่
พี่นำ น้องมันขี่อยู่ประมาณ80
ข้างบนก็จะมีน้ำดื่มมีขนมขบเคี้ยวรอทุกท่านอยู่ ถ้ายังไม่ถึงคิวของเรานะครับ สามารถขึ้นไปชมรถข้างบนได้นะครับ
ไปครับผม
ไปชมรถข้างบนไปนั่งรอข้างบนได้นะครับ
อ้าว ไม่ เดี๋ยวนะครับโอ้โหเสียมาออกรถนะ เสียบอลมาออกรถ
อ่ะ
แล้ววันนี้เราไปดู T-Max กัน
<laughs>
อันนี้เป็น
น้ำแดงเป๊ปซี่ น้ำดำ น้ำเขียวมีนะครับ รับได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะครับ
พลังใบอ่ะ
พลังใบครับ
เฮ้ยอย่างนี้คือวิ่งได้อยู่ ดีดี
ปีโป้มีนะครับปีโป้ ปีโป้ออกมาด้วยนะ
นี่คือ T-Max สีใหม่ สี 2022 หรือเปล่าวะ
Nate Goyard.
I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not, 45 scope it.